สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทั่วโลกการเงินไปกับ Money Go Round นะคะ วันนี้พบกับอิสรีปัญญาดีและมนชัยวงศ์กิติไกรวันนะคะยังปฏิบัติภารกิจแทนอาจารย์วีระอีกหนึ่งวัน
ครับ ครับ วันนี้เป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวเราแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันมาสักพักแล้วล่ะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหนี้ในภาคประชาชน เพราะว่าเราได้ยินเรื่องหนี้นอกระบบมาก็ไม่น้อย
ค่ะ
เพราะว่าประชาชนเข้าถึงเรื่องของการกู้เงินกับธนาคารพาณิชย์ก็ไม่ได้ทั่วถึงนะ
อืม
บางคน
ค่ะ
statement ก็ไม่มีรายได้ไม่แน่นอนหนี้นอกระบบอาจจะเป็นที่พึ่งเดียวด้วยซ้ำไปที่เขามีเลยมีคำพูดเรื่องของ Nano Finance เกิดขึ้น
ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นนะคะ
ครับ
เหมือนกับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณสมหมายภาสินที่เคยบอกไว้เลยว่านโยบายการคลังของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยต้องว้าวนะคะฟังแล้วต้องว้าวนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีศัพท์ออกมาบอกว่า Nano Finance นะคะ นี่วงการเศรษฐศาสตร์ตื่นตะลึงกันทั้งโลกเลยนะคะ
ทำไมครับ
ก็เคยเห็นเต็มที่เนี่ยเคยเห็นแค่ Micro Finance
<laughs> คือถ้า
Nano ไม่เคยเห็น
เปรียบเทียบกันเนี่ยไมโครถือว่าเล็กแล้วนะ
ค่ะใช่
เออจุลละแล้วนะ
จุลภาค
นาโนนี่คือเหมือนเราอาจจะได้เคยจากได้ยินนาโนเทคโนโลยีคือมันมันเล็กมาก
ค่ะ
เล็กลงไปอีก
ค่ะ
หรือบางทีใช้แทนเป็นคำว่าแบบเป็นเหมือนนวัตกรรมใหม่ๆครับ
ขนาดนั้นเลยนะคะนี่เป็นนวัตกรรมการเงินนวัตกรรมทางเศรษฐศาสตร์ใหม่ใช่หรือไม่นะคะเท่าที่ไปสอบถามจากบุคคลในวงในมาบรรดานักเศรษฐศาสตร์นะคะอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะก็บอกว่าก็คงไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกนะคะ
ครับ
Nano Finance ก็คือ Micro Finance ที่อาจจะสร้างคำให้ดูน่าตื่นเต้นให้มันดูหวือหวาให้มันดูดึงความสนใจของประชาชนเข้าไปนะคะก็คือยังคงเป็นไอเดียในการที่จะให้ปล่อยกู้กับผู้ที่มีรายได้น้อยนาโนนี่อาจจะหมายถึงว่าน้อยมากๆนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนธรรมดาได้ปกติก็จะพึ่งหนี้นอกระบบ
อืม ครับ ครับ คือถ้าดูกันจริงๆนะคุณอิสรีพ่อค้าแม่ขายประชาชนที่ไม่ได้มีเงินเดือน การที่เขาคือทำมาหากินก็เป็นเรื่องลำบากแล้วล่ะหาเช้ากินค่ำทีนี้อยากจะได้เงินที่เป็นเงินก้อนสักห้าหมื่นแสนหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม
บางคนแสนหนึ่งก็ไม่มีความสามารถในการกู้ถึงด้วยซ้ำไป
ใช่
ไปหาธนาคารพาณิชย์เขาก็จะขอเอกสารขอเรื่องของหลักที่มีหนี้นอกระบบก็เป็นสิ่งที่จำเป็นทีนี้เขาเลยมองว่ามันน่าจะอุดช่องโหว่ตรงนี้ได้เพราะว่าหนี้นอกระบบปีหนึ่งถ้าคิดเป็นดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือเราเห็นข่าวคราวอยู่บ้างแล้วนะคะว่าเงื่อนไขของ Nano Finance ที่รัฐมนตรีคลังพูดถึงนี่เป็นอะไรนะคะก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือเป็นเงินกู้วงเงิน
ครับ
หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อรายนะคะ
อืม
แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนั้นจะอยู่ในช่วงของประมาณ สามสิบถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับสำหรับตัวเลขของ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ บางคนมองว่าโหทำไมต้องตั้งสูงขนาดนั้นเป็นอย่างนี้ครับด้วยความที่คนที่จะมาปล่อยกู้ปล่อยกู้ให้กับกลุ่มที่ถือว่ามีความเสี่ยงล่ะเพราะว่าสินทรัพย์เขาก็ไม่มีเรื่องของความสามารถในการหาเงินเขาก็มีไม่มากดังนั้นดอกเบี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติแหละฮะถ้ามีความเสี่ยงสูงการบริหารการจัดการหนี้กลุ่มนี้ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้ผลตอบแทนกลับมาในอัตราที่รับได้
ค่ะ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็เป็นตัวเลขที่โอเค เพราะว่าถ้าดูหนี้นอกระบบเดือนเดือนหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ปีหนึ่งบางทีหลุดไปเป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะฮะ
ค่ะทีนี้ก็เลยต้องลองมาดูนะคะว่า
ครับ
สำหรับ Nano Finance เนี่ยนะคะไอเดียนี้ดูบันเจิดแต่ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะกับไอเดียหนึ่งอย่างแรกก็คือดีแล้วล่ะนะคะที่เป็นไอเดียที่น่าสนใจในการที่จะทำให้
ครับ อืม ครับ
ผู้ที่มีรายได้น้อยหรือว่าอาจจะไม่มีความสามารถในการเข้าถึงเงินกู้ของรัฐนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายที่ไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มีบัญชีที่เป็นบัญชีเงินออมด้วยซ้ำหรือกระทั่งว่าไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าเมืองได้นะคะก็ใช้วิธี
ครับ อืม ครับ
กู้ตามคนข้างบ้านกู้กับคนในชุมชนนะคะ
ครับ
อันนี้เขาพยายามที่จะดึงเข้ามาคือวิธีการของเขาเนี่ยนะคะคือทางรัฐบาลเนี่ยบอกว่าจะให้ผู้ที่เป็นผู้ที่ให้เงินกู้นอกระบบอยู่แล้วเนี่ยมาขึ้นทะเบียนกับรัฐ
อ๋อ ครับก็คือทำให้มันถูกซะ
ใช่
คนที่เป็นคนปล่อยเงินกู้เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นห้างร้านหรือว่าเป็นบริษัทที่ทำเรื่องของธุรกิจสินเชื่อเป็นบย.ก็เข้ามาสู่ระบบซะด้วยดี
ใช่ค่ะโดยที่ทางรัฐก็บอกนะคะว่าจะมีแรงจูงใจนะคะเข้ามาก็อาจจะให้ทางสิทธิประโยชน์ทางภาษีต่างๆนะคะให้ไปหักลดหย่อนภาษีได้นะคะซึ่งก็เป็นไอเดียที่พอวิเคราะห์กันแล้วอ๋อไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะก็คือ
ครับ ครับ
ยังคงเป็นการให้เงินกู้นั่นแหละนะคะแต่ว่าสถาบันที่เคยให้เงินกู้นอกระบบเนี่ยจะดึงเข้ามาก็คือยังกู้กับคนเดิมกู้กับคนเดิมเพียงแค่ว่าคนเดิมเนี่ยมาขึ้นทะเบียนกับรัฐแล้วนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นไอเดียของรัฐแต่ว่าความเป็นไปได้นะคะมันจะมีได้สักมากน้อยแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบเขาจะยินยอมมาเข้าระบบกับรัฐหรือเปล่าเพราะว่าลองคิดดูนะ
ครับ เพราะว่า รายได้จากดอกเบี้ยเขาน้อยลงนะ
ดอกเบี้ยนะคะจากปีปี
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดไปเหลือสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ลองคิดดู
แล้วก็ถูกตรวจสอบได้
ถูกตรวจสอบได้นะคะนี่เป็นสิ่งที่ก็คงจะไม่ใช่ไอเดียแรกเคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยคุณกรณ์นะคะเคยทำเคยจำได้หรือเปล่าคุณกรณ์นี่แต่งตัวเหมือนในเรื่องวนิดาเลยนะคะที่บอกว่าโฆษณา
ครับ ครับ
เรื่องของเงินกู้นอกระบบต่างๆนานาเนี่ยนะคะอยากจะให้มันอยู่ในระบบกันเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกโจมตีจากบรรดาสถาบันการเงินนะคะหรือว่าก็ไม่ได้รับ
อืม
feedback ที่ดีสักเท่าไหร่จากคนที่เขาอยู่นอกระบบแล้วต้องการมาอยู่ให้รัฐตรวจสอบเนี่ยคือนอกจากมาเข้าระบบแล้วโดนตรวจสอบ
ครับ
ดอกเบี้ยน้อยลงเสียภาษีด้วยนะ
อืมอย่างอย่างนี้คนที่ไม่ได้อยู่ในที่สว่างทำไมถึงจะมีเหตุผลอะไรที่จะก้าวออกมาล่ะฮะในมุมมองเรื่องของ
เสียภาษีด้วยนะ ใช่ ค่ะ
Nano Finance นี่ครับคุณผู้ชมถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศไทยน่าจะส่งผลอะไรแก้ปัญหาอะไรได้และ Nano Finance คือจุดสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้ของคนไทยในระยะยาวได้จริงหรือไม่เดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาคุยเรื่องนี้กันต่อครับ กลับมาคุยกันเรื่องของ Nano Finance อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เบรกที่แล้วเราพูดคุยกันถึงที่เรื่องของหลักการกฎเกณฑ์ต่างๆที่กระทรวงการคลังเขามองเอาไว้ทีนี้
ค่ะ
ต่างประเทศเขามีมั้งไหมฮะเรื่องของ Nano Finance
แน่นอนนะคะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากต่างประเทศนะคะและที่ทำแล้วประสบความสำเร็จจนโด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของ
ครับ
Microfinance เนี่ยก็คือที่บังคลาเทศนะคะเป็นประเทศต้องบอกว่ามีสัดส่วนคนยากจนสูงมากนะคะแต่ว่าก็มีจุดเริ่มต้นในการที่จะให้คนยากจนได้ลืมตาอ้าปากนะคะผู้หญิงที่เลี้ยงดูครอบครัวปกติมีอาชีพเป็นแม่บ้านนะคะคือถ้าจะทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งจะขายของสักอย่างหนึ่งแทบจะหมดหนทางที่จะไปกู้แบงก์เป็นไปไม่ได้เลยนะคะไม่มีรายได้นี่นานะคะ
ครับ อืม ครับ เอาแล้วอย่างนี้จะไปกู้จากไหน
ก็เลยมีไอเดียนะคะในการที่จะทำธนาคารคนจนทำนองนั้นแหละนะคะก็คือเป็นแนวคิดของดรยูนุสนั่นเองนะคะนี่ก็โด่งดังนะคะแล้วก็องค์กรของเขาที่ทำงานกับคนจนตั้งธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินขึ้นมาเพื่อที่จะปล่อยกู้ให้กับคนยากจนก็ยกระดับชีวิตคนขึ้นมาได้มากมายถึงขั้นกลายเป็น
ครับ อ่า ครับ
เอส เอ็ม อี แม่บ้านธรรมดาเนี่ยนะคะคนทั่วไปกลายเป็น เอส เอ็ม อีกลายเป็นผู้ที่เป็นผู้ประกอบการกลายเป็นคนทำมาค้าขายเสริมรายได้แล้วก็
ครับ
มีฐานะที่มั่งคั่งหลุดพ้นเส้นความยากจนกันมานักต่อนักอันนี้คือเคสที่สำเร็จในบังคลาเทศ
อืม ก็มาจากการร่วมไม้ร่วมมือกันในในชุมชนในกลุ่มคนในพื้นที่ถ้ามองกลับกันในมุมมองของคนไทยจะเป็นลักษณะของสหกรณ์เงินหมู่บ้านอะไรประมาณนั้นป่ะครับ
ใช่ ค่ะ ทำนองอย่างนั้นเลยนะคะเพราะว่าหลักๆเนี่ยของ
ครับ
Microfinance นะคะในการปล่อยสินเชื่อให้กับคนที่เป็นคนยากจนคนไม่มีงานทำคนที่เข้าไม่ถึงแบงก์กระทั่งเขาบอกคนที่อาจจะไม่เป็นที่ยอมรับจากสังคมอะไรทำนองนั้นก็ได้เลยนะคะคือนี่คือแนวคิดของ
ครับ อืม
Microfinance จริงๆแต่ว่าคือหลักการที่เขาปล่อยกู้กันเนี่ยเขาใช้ระบบความเชื่อมั่นแล้วก็สิ่งที่มาการันตีก็คือระบบคุณธรรม
ครับ อันนี้เป็น
ต้องมีคุณธรรม
เป็นระบบที่ที่ดีแต่ว่าวัดยากจับต้องยากนะฮะเราเรียกว่า
ค่ะ
intangible เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าระบบคุณธรรมนี้เนี่ยจะมีกฎเกณฑ์อะไรจะวัดยังไงว่าคนมีคุณธรรมหรือไม่มีคุณธรรมและกระบวนการในการตรวจสอบกระบวนการในการติดตามหนี้ชำระหนี้ทำอย่างไรให้มีคุณธรรม
ค่ะ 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 ค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะก็ถึงเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในทุกๆที่นะคะแต่ว่าที่ที่สำเร็จก็อย่างที่บอกนะคะว่าระบบคุณธรรมหรือว่าระบบของ
ครับ ครับ
Microfinance เนี่ยนะคะที่ปล่อยกู้กันในสังคมเนี่ยมันจะมีระบบตรวจสอบอย่างหนึ่งเพราะอย่างน้อยเนี่ยนะคะคือถ้าตรวจสอบกันในสังคมเองเนี่ยเราจะรู้สังคมที่เป็นสังคมที่ไม่ใหญ่มากนะคะบ้านนี้ชื่ออะไรพ่อแม่ทำงานอะไรรู้กันหมดเลยคือเหมือนกับรู้ข้อมูลคนในชุมชนคือมันเป็นการกู้ที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดกันพอสมควรระหว่าง
อืม ครับ อืม คือลงไปเป็นหน่วยชุมชน
เป็นหน่วยชุมชนนะคะระหว่างคนที่ให้กู้กับคนที่เป็นผู้กู้นะคะดังนั้นมันจะมีความสัมพันธ์กันบางอย่างที่ดึงดูดทำให้เรารู้สึกว่าคนกู้เนี่ยก็เกรงใจอยากจะคืนนะคะคนให้กู้เนี่ยก็จะเชื่อใจว่าเขาอยู่ในชุมชนเดียวกับเราเขาน่าจะต้องเอาเงินไปทำอะไรที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นสักอย่างจะไปทำมาค้าขายก็ได้หรือกระทั่งว่าจะไปบริโภคไปซื้อหาข้าวปลาเพื่อชีวิตรอดไปวันๆคือเขาก็ยังถือว่าไม่เป็นไรนี่เป็นการทำให้ชีวิตคนดีขึ้น
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างตัว Microfinance Nano Finance ต่างประเทศกับมุมมองของกระทรวงการคลังที่มอง
ค่ะ
ถ้าต่างประเทศจะเป็นในลักษณะเหมือนเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือเป็นเป็นบุคคลกับบุคคลให้ยืมกันได้ไหมฮะถ้าต่างประเทศ
ค่ะ ก็มีนะคะ คือต่างประเทศคือหลักๆ
ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วบางทีเป็นสถาบันการเงิน หรือว่าเป็น non-bank ก็ได้เป็นสหกรณ์ก็มี
ครับ
เป็น credit union ก็มีนะคะ เขาพัฒนาไปไกล nano finance หรือว่า micro finance เนี่ยนะคะไปไกลมากขนาดว่าคือยืมกันได้ระหว่างบุคคลต่อบุคคล
อืม
ผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำไปนะคะ คือเขานาโนมากจริงๆนะคุณมนชัยคือมันยิ่งกว่านาโนนะคะ
ครับ มีระบบตรวจสอบ
เป็นซูเปอร์นาโนเลยก็คืออันนี้ยังเป็นแบบทั่วไปก็คือเป็นสถาบันการเงิน
ครับ
หรือว่าเป็นกลุ่มสหกรณ์นะคะ แต่ประเทศที่ไปไกลๆมากๆเนี่ยนะคะ ถ้าคุณต้องการเงินสักก้อนหนึ่งแล้วคุณก็ไม่รู้จะไปหาจากไหน
อืม
คุณก็สามารถที่จะไปโพสต์ในเว็บไซต์หนึ่งซึ่งรัฐบาลเขาอาจจะจัดหามาให้หรือว่าแนะนำได้นะคะคือไปโพสต์ไว้เลยผมต้องการเงิน
อ๋อฮะ
หนึ่งแสนบาท เพื่อที่จะไปทำธุรกิจขายลูกชิ้นนะคะสักพักเองก็จะมีการ
ครับ
matching คนที่จะให้คุณกู้
อ่า
คือเป็นคนต่อคนเลย คือมีคนที่พร้อมจะให้กู้ เป็นตัวบุคคล แล้วก็มีคนที่พร้อมจะเป็นคนขอกู้
ครับ
คือเป็นตัวบุคคลโดยที่เขาไม่ใช่เจ้าพ่อเงินกู้นะ ก็เป็นคนธรรมดาที่ต้องการจะลงทุนโดยที่เขาก็ได้ดอกเบี้ยสูง
อ่า
อันนี้คือเป็น microfinance ที่ถือว่าไปไกลมากๆในต่างประเทศคือเป็นการกู้ชนิดที่ว่าบุคคลกับบุคคลที่ไม่รู้จักกันมาสามารถกู้กันได้
อันนี้ ครับ ถือว่าเป็นขั้น advance แล้วทีนี้กลับมาที่ประเทศของเราประเทศไทยเขายังคงกำหนดไว้อย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าคนที่จะทำเรื่องของ Nano Finance จะต้องเป็นนิติบุคคลแล้วก็จดในรูปแบบของบริษัทที่ให้เรื่องของสินเชื่อด้วยมีการกำหนดทุนจดทะเบียนต่างๆกำหนดเงินกู้ว่าเมื่อกี้ให้
ค่ะ
หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นบาทแล้วมีวัตถุประสงค์ในการเอาไปกู้ว่าจะต้องเอาไปใช้ประกอบอาชีพเอาไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ที่ไม่ไม่มีข้อจำกัดบางอย่างเยอะพอสมควรแต่ว่าก็เป็นอีกความพยายามหนึ่งในการที่จะให้เงินออกไปสู่ประชาชนมากยิ่งขึ้นโดยที่มีระบบเป็นฐานรอง
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ แต่ว่าคือก็ต้องมองสองแง่นะคะ
ครับ
บรรดาคนเชี่ยวชาญในวงการเขาก็บอกดูสองอย่างก็แล้วกันนะคะ ว่ามันจะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จหรือเปล่า อย่างแรกที่เราพูดกันไปก็คือฝั่งของถ้าต้องการจะให้คนที่อยู่ในการปล่อยกู้นอกระบบเขาเข้ามาอยู่ในระบบก็ต้องมีแรงจูงใจที่น่าสนใจพอสมควรซึ่งอันนั้นคืออะไรรัฐต้องไปพยายามนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าในการจะปล่อยกู้ที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบก็มีการทำ survey เหมือนกันว่าเขาต้องการสองอย่างหนึ่งคือเขาต้องดูสองอย่างหนึ่งเขาดู risk หรือว่าความเสี่ยง
เป็นไงฮะ ครับ
สองเขาดู return นะคะหนึ่ง risk ก็คือความเสี่ยงก็คือเขาเหมือนควบคุมได้เพราะว่าเจ้าหนี้นอกระบบถ้าอยู่ในชุมชนเราก็รู้เลยว่าใครเป็นใครนะคะคือส่งลูกน้องไปเรียกกันตัวต่อตัวก็ยังมีเลยคืออันนั้นเขารู้คือเขาบอกเขาคุม risk ได้เพราะว่าเขารู้หมดว่าใครเป็นใครนะคะสองก็คือ
โอ้โห ครับ
return มันคุ้มเพราะเขาปล่อย return นี่คือปล่อยกู้ไปก้อนหนึ่ง return สูงมากนะคะอย่างที่บอกว่าดอกเบี้ยสักประมาณปีหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำนองนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาได้แต่ว่าถ้าเขามาเข้าระบบกับภาครัฐ
ครับ
risk ดูฝั่งของความเสี่ยงก่อน เขาจะสูงขึ้นเพราะว่าคือถ้าเขาไปเข้าระบบกลาง
ครับ
คนที่เขาให้กู้จะไม่ใช่คนที่อยู่ในชุมชน ซึ่งเขาไม่รู้เขาไม่รู้จัก
อาจจะเป็นใครก็ได้
ใช่ แล้วคือเราไม่สามารถจะส่งลูกน้องไปทวงหนี้กับใครก็ได้ได้เหมือนเดิมคือดังนั้นระบบการ
ครับ อืม
record ลูกค้าเขาต้องลงทุนมากขึ้น
ครับ
ระบบการตรวจตาถามหนี้เขาก็ต้องลงทุนมากขึ้นนะคะ นี่คือความเสี่ยงของเขาที่สูงขึ้นละ ไม่ใช่คนที่เขารู้จักแล้วก็ไปทวงเงินกันได้ง่าย ๆนะคะ ส่วนข้อที่สองก็คือ return มันต่ำลงร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เหลือ
ครับ
สามสิบหก
สามสิบหก
ดังนั้นไม่มีอะไรจูงใจให้เขาเข้ามาเข้าระบบกับรัฐเลย
ก็คงจะต้องดูกันอีกทีแหละครับว่ามีอะไรที่จูงใจมากกว่านี้ไหม
ค่ะ
จะมีอะไรที่เพิ่มเติม
ค่ะ ใช่
เรื่องของภาษีตัวเลขของ Return หรือว่าตัวดอกเบี้ยที่เขาจะได้รับนะครับ
ค่ะ
ก็ต้อง work กันล่ะครับ หลายส่วนด้วยกันทั้งฝั่งภาครัฐเองทางเจ้าหนี้เงินกู้หรือบริษัทที่สนใจจะเข้ามาทำตรงนี้
ค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ คุณผู้ชมคุณอิสรีครับ การไม่เป็นหนี้ก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐมาก
เป็นลาภอันประเสริฐ
เป็นลาภอันประเสริฐ ดังนั้นถ้าจำเป็นต้องมีหนี้คำนึงถึงเรื่องของคนที่ปล่อยหนี้ให้เรา คำนึงถึงดอกเบี้ย
ค่ะ
คำนึงถึงเรื่องของความสามารถในการผ่อนชำระแต่ละงวดแต่ละเดือนด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องของข่าวหนี้นอกระบบที่เราเห็นกัน
ค่ะ
บางทีก็ถูกทำร้าย ถูกข่มขู่
อืม
อันนี้ก็สะเทือนใจทีเดียว
ค่ะเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายนะคะ
ครับ
เราลองมาคุยกันนะคะว่า Nano Finance นะคะเขาจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนดีขึ้นหรือเปล่า
อืม
เขาลองมีการ
ครับ
survey กันนะคะ ว่าเงินส่วนนี้จะต้องเอาไปทำอะไร
เป็นไงฮะ
มันถึงจะทำให้เศรษฐกิจนั้นหมุนเวียนได้นะคะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะ
เบรกนี้ครับคุณผู้ชมเรามาดูกันตรงๆเลยว่าถ้าคุณผู้ชมกู้เงิน Nano Finance จากบริษัทหรือว่านิติบุคคลที่เขาได้รับอนุญาตแล้วได้เงินมา หนึ่งแสน หนึ่งแสนสองหมื่น เอาไปทำอะไรดี
ค่ะ นั่นนะสินะคะนี่เราเป็นคำถามสำคัญนะคะว่าเอาเงินไปทำอะไรดี
ครับ
แล้วนี่ก็จะเป็นคำถามสำคัญสำหรับทางรัฐที่จะทำ Nano Finance เหมือนกันว่าให้เงินประชาชนไปเนี่ยเขาจะไปทำอะไร แล้วมันจะทำให้ฐานะทางการเงินชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นไหมทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะคะ
อืม ครับ
ให้เงินไปรอบนี้กันเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่า เขามองกันสองอย่างคุณมนชัยแบบนี้นะคะคือหลักๆเนี่ยนะคะ
ครับ เป็นไงครับ
ตอนนี้ไม่มีใครทราบหรอกว่าคนทั่วไปเขาจะเอาเงินไปทำอะไรมันเป็นความจำเป็นของแต่ละคน แต่คือโดยรวมๆนะคะ เท่าที่มีการมองมองกันเนี่ย ถ้าตามประสบการณ์แล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในต่างประเทศ ถ้าเอาไปทำในสิ่งที่เรียกเขาบอกว่าเป็นการไป smooth consumer หรือว่าเอาไปยังชีพต่อเนื่องนะคะ
อืม
ไปใช้ในการจับจ่ายใช้สอยในการบริโภคเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่ได้ทำให้เกิดความมั่งคั่งในระยะยาว แต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงสั้นๆ มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้
มันก็จำเป็นด้วย
คืออย่างน้อยก็ทำให้ประชาชนนั้นมีกินมีอยู่
ครับ
แล้วก็ทำให้ใช้ชีวิตต่อไปได้ แต่มันไม่ได้หมายความว่า
คือ ครับ
ชีวิตเขาจะดีขึ้น เพราะถ้าเงินหมดเนี่ยมันก็จบกัน
ก็ต้องแบ่งสัดแบ่งส่วนดีๆและตอนแรกก็คือถ้าคนไม่มีเลยจริงๆเอาไปซื้อข้าวสาร
ค่ะ
<coughs> ซื้อกะปิน้ำปลาซื้อของที่กินใช้ในครอบครัวนั่นแหละ
คือมันจำเป็น
มันจำเป็นแต่ว่าถ้าไปดูเรื่องของการบริโภคอีกแบบก็คือถ้าเอาไปซื้อ
ค่ะ
home theater ไปซื้อทีวีเอาไปดาวน์มอเตอร์ไซค์อันนี้อันตรายแล้วฮะ
ค่ะ ใช้ฟุ่มเฟือย ใช่ค่ะก็เลยเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันยังเป็นทางสองแพร่งดีกว่าว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับ ครับ
คือไอเดียใหญ่ๆ ถ้า ปล่อยกู้ไปเนี่ยนะคะ คือเขามองสองอย่างนะคะ สิ่งที่จะวัดเป็นมาตรวัดเลยว่า Nano Finance เนี่ยมันจะ work หรือมันไม่ work นะคะหนึ่งก็คือคุณปล่อยกู้ให้ใครนะคะนี่เป็นคำถามของบรรดาผู้เชี่ยวชาญเขาฝากมานะคะ
อืม ครับ
ปล่อยกู้ให้ใครสองปล่อยกู้เอ่อเท่าไหร่นะคะคือคำถามสำคัญเลยก็คือตัววงเงินนี่แหละ
ครับ
คือปล่อยกู้เท่าไหร่นะคะ คือปล่อยกู้ให้ใครก็คงจะชัดเจนนะคะ ว่าเป็นบรรดาผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ
ครับ
คำถามที่สองก็คือปล่อยกู้เท่าไหร่ คือถ้าวงเงินมันประมาณแสนสองแสนสามแสนเงินไม่สูงมากเนี่ย มันพอหรือเปล่าที่จะให้เขาไปลงทุนทำธุรกิจหรือกระทั่งทำกิจการที่ทำให้เขาดีขึ้นระยะยาว
อืม เพราะว่าแสนหนึ่งถ้าจะเอาไปเปิดร้านเดี๋ยวนี้ไม่พอนะ
ใช่ คือบางทีถ้าปล่อยในวงเงินน้อยมากเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็เป็นข้อจำกัดเหมือนกันว่าจะไปทำอะไรได้มากเพราะว่าคือเงินมันน้อยนะคะ
ครับ ครับ
ดังนั้นคำถามสำคัญ ถ้าจะถึงขั้นต้องการเป็นยาวิเศษที่ทำให้หลุดพ้นจากความยากจนกลายเป็นความมั่งคั่งขึ้นมา เม็ดเงินต่อคนเนี่ยมันมีผลคุณมนชัย คือถ้าให้น้อยเนี่ยเขาไปทำอะไรได้ไม่มาก
บางทีแสนหนึ่งอาจจะยังไม่เห็นอะไรเพราะว่ากินใช้หรือว่าเอาไปใช้หนี้ก้อนที่จะต้องใช้ด่วนที่สุดก็อาจจะหม่ดแล้วแต่ถ้าเป็นสักสามแสนบาทอย่างเงี้ย
ใช อืม
อาจจะกันส่วนแบ่งส่วนได้เอาไปลงทุนเอาไปเปิดร้านหรือไปเป็นแผงลอยเล็กๆก็ยังได้ครับ
ค่ะ ดังนั้นจุดสำคัญนะคะรัฐอาจจะต้องดูวงเงินว่าจะพอที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยเขาเอาไปลืมตาอ้าปากหรือว่าลงทุนได้จริงหรือเปล่านะคะ
ครับ
เพราะว่าคือถ้าเอาไปบริโภคซึ่งน่าจะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว ก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้ในระยะสั้นๆนะคะคนก็อาจจะหายจนอยู่ชั่วคราว
อืม ครับ
แต่ว่าคือพอเงินหมดเดี๋ยวกลับมาจนอีกแล้วนะคะ ดังนั้น
อืม
ในระยะกลางเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์หรือว่าบรรดาผู้รู้ในวงการการเงินเขาก็แนะนำมาถ้าได้เงินมาสักก้อนหนึ่งนะก็ขอให้คุณจัดสรรเนี่ยเอาไปลงทุนเถอะไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปเล่นหุ้นซื้อกองทุนอะไรขนาดนี้นะก็ไปลงทุนทำธุรกิจเล็กๆเท่าที่จะทำได้เพราะว่ามันจะเป็นการเอาเงินไปต่อเงินนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็พอหมดเงินกู้ก้อนนี้ก็ยังพอที่จะมีอาชีพเลี้ยงตัวเอง
ครับ ครับ อืม ครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องไปดูที่วัตถุประสงค์แหละครับวัตถุประสงค์ของ
ค่ะ
Nano Finance เราก็มองว่าให้คนที่รายได้น้อยมีโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อ
ค่ะ
จริงๆต้องต่อไปอีกสักนิดนึงว่าเข้าถึงสินเชื่อเพื่อที่จะนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่ออนาคตของตัวพวกเขาเองด้วยครับ
ค่ะ คือมีสิ่งที่เขากังวลใจแล้วก็มองมองกันไว้ด้วยนะคะว่า
ครับ
คือนอกเหนือจากเรื่องของการจะไปบริโภคเนี่ยนะคะ กลัวกันเรื่องของอาจจะต้องเอาไปใช้หนี้เพราะเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วจำเป็นที่สุดนะคะคือไม่มีใครอยากมีหนี้นะคะแต่ว่าพอกู้หนี้นอกระบบจนกระทั่งไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะคะ
อืม ครับ
เงินกู้ที่ภาครัฐให้มาเนี่ยแทนที่จะได้เอาไปบริโภคกัน คือเหมือนกับในช่วงที่ชาวนาไม่ได้รับค่าข้าวพอรัฐจ่ายค่าข้าวเสร็จแล้วต้องเงินไปจ่ายหนี้ก่อนเป็นอย่างแรก
ครับ คือมีเจ้าหนี้มารออยู่หน้าบ้าน
อย่างนั้นแหละนะคะแล้วก็สิ่งที่กลัวว่าจะกลายเป็นวงจร
ครับ
คือไปกู้หนี้นอกระบบมานะคะ สุดท้ายใช้ไม่ไหวนะคะ ก็ไปกู้ภาครัฐ
ครับ
พอกู้ภาครัฐได้เสร็จแล้วก็ไปใช้จ่ายนะคะ ใช้จ่ายไม่พอไปกู้หนี้นอกระบบมาอีก แล้วก็ไปกู้เงินรัฐมาจ่ายหนี้นอกระบบอีก คือกลัวว่ามันจะทำให้เกิดวงจรแบบนี้ขึ้น
โอ้ ครับเป็นงูกินหางเลยนะครับ
<coughs> ใช่
สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีด้วยคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะนอกจากได้เงินจาก
ค่ะ
Nano Finance มา เราจะต้องไปคุยเรื่องของการเจรจาประนอมหนี้กับเจ้าหนี้ด้วย เพื่อที่จะดูภาระในเรื่องของการผ่อนส่งต่อเดือนของเรา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าได้มาแสนหนึ่งใช้หนี้หมดแสนหนึ่งเราก็ไม่มีกินมีใช้ต่ออยู่ดี
ค่ะดังนั้นนะคะสิ่งที่รัฐอาจจะต้องทำนะคะก็คือไอเดียนี้เริ่มต้นนะคะเท่าที่ฟังในวงการเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแม้ว่าจะไม่ได้ใหม่นะคะในการนำเจ้าหนี้นอกระบบมาอยู่ในระบบแล้วก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยเขาได้มีเงินเอาไปลืมตาอ้าปากกันแต่ว่าระบบนี้อาจจะต้องดีไซน์มาให้ดีไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขในการที่พยายามดึงคนที่ทำเงินกู้นอกระบบเอาให้เขาเข้ามาให้ได้ด้วยวิธีทางใดก็ตามต้องให้เขาเข้ามาอยู่ในระบบให้ได้นะคะสองก็คือเรื่องของวงเงินมันต้องพอที่จะให้เขาได้ไปใช้ชีวิตต่อนะคะเรื่องของดอกเบี้ยก็ด้วยเหมือนกันแล้วก็ระบบติดตามทวงถามหรือว่าระบบที่จะทำให้ดูแลต่อนอกจากให้เงินไปแล้วอาจจะต้องมีพี่เลี้ยงนะคะคอยให้คำแนะนำทางด้านการเงินอะไรต่างๆนานาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ในวงการการเงินก็แนะนำมาว่าถ้าจะให้ยั่งยืนเนี่ยต้องทำมากกว่านี้ต้องมีรายละเอียด
ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับ อ่ะควร ครับ ควรจะมีการส่งเสริมตัวแทนชุมชนด้วยไหม ไปในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละชุมชน
ค่ะ ทำนองนั้น
ที่มี Nano Finance หรือกระทั่งบริษัทที่ทำเองด้วยนี่แหละ ควรจะมีคนที่เขาปรึกษาให้คำแนะนำว่าคุณได้เงิน
ค่ะ
หนึ่งแสน บาท เอาไปลงทุนอะไรดี ถนัดทำอะไร ให้ความรู้ทางด้านวิชาชีพ มันน่าจะไปเป็นเหมือน
ค่ะ
solution ทั้งหมดเป็นแพ็คขนาดนี้
ค่ะก็หวังนะคะว่าจุดเล็กๆอย่าง
ครับ
Nano Finance นั่นแหละค่ะจะทำให้ปลดหนี้ปลดสินกันได้แล้วก็จะได้ลืมตาอ้าปากทำมาหากินกันได้ในอนาคตนะคะเงินได้มาเนี่ยถ้าใช้ได้อย่างถูกวิธีเราก็น่าจะใช้แล้วก็ทำให้เรามั่งคั่งได้ยาวๆนะคะ
ครับ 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 นี่คือเรื่องราวของ Nano Finance ที่ถือว่าเป็นความหวังในการเข้าถึงเงินของผู้ที่มีรายได้น้อยครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่ Money Go Round แล้วก็ทั้งเราสองคนพูดกันมาโดยตลอด เงินเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็ควรที่ต้องใช้อย่างระมัดระวังที่สุดครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแล้วเราพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ